It's one A M and I ain't tired. I can stand right here and talk all night if you want. I ain't got no place to be, no one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas what we could do. 'Cause I'm not gonna let you slip away, I won't waste it.
เราก็มาดูความรกของบ้านก่อนเลยค่ะเช้ามา และนี่คืออะไรลูก ใครทำอะไร อุ้ยเละเปะไปหมด ข้อดีคือน้องแมวชอบมาก โอ้โห มาฝนเล็บกันใหญ่ แต่ข้อเสียคือขยะที่ออกมามันเยอะมากค่ะแต่ละวัน
What we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love? When you talk, I listen close. There's just something about your voice. I think that every word you say to me is like poetry. I just want you for my own. It's really easy to tell that you're the best girl I've ever known. Don't waste this. I, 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 what you wanna do now? Should we head back to my place?
บ๊าย บายบ๊ายบาย
I, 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 when you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. I, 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 what you wanna
หนู หนูชุดหนูเล็กไปป่ะลูกซื้อใหม่ไหม เลโอต้องใส่ชุดพละเพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะมีกีฬาสีนะคะ ต้องไปซ้อม เลหนูเอาหัวจุ่มน้ำอีกแล้ว หัวเปียกหมดแล้วลูก มานี่มาเร็วเลย เร็วดิ เลยไลล่าเจ็บขานะคะ ไม่รู้เล่นกันท่าไหน ขาเจ็บเลย วันนี้เราก็มีธุระออกไปข้างนอกกันนะคะ
What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love?
วันนี้คือมาในเมืองนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ ดูความเมืองกับความบ้านเรามันจะต่างกันอยู่ ในเมืองเขาก็แบบโอ้ยตึกสูงๆเยอะรถเยอะถนนกว้างใหญ่ ก็ต่างกับบ้านเราจริงๆอะ <laughs>
進しました。
ก็คือแบบมีเป็นคนที่ชอบแนวแบบบ้านเงียบๆสงบๆนะแบบง่ายๆขับรถไปมาง่ายๆเพราะขับรถไม่ค่อยเก่ง
左方向地点注意。
แต่ก็พอดีป้าป่าเป็นคนชอบเหมือนกัน ไม่ชอบแบบที่คนเยอะวุ่นวายก็เลยอะอยู่แถวบ้านเราเนี่ยค่ะเมืองเล็กๆจะมาธุระมาอะไรค่อยเข้าเมืองทีหนึ่งซึ่งก็แบบโอ้โหนานๆทีเลยนะคะ มาที่ Immigration นะคะ เรื่องวีซ่าค่ะ ก็คือมาเรื่องวีซ่านะคะ ก็มีจดหมายถึงที่บ้านว่าวีซ่าที่เราขอวีซ่าถาวรไปไม่ผ่านค่ะ ทีนี้ก็แบบงงมาก อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ผ่านอ่ะ เฮ้ยเราก็จ่ายทุกอย่างเงินก็เกินทุกสิ่งแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เอาใบมายื่นแล้วก็บอกเขาว่าขอรู้เหตุผลว่าทำไมไม่ผ่าน แล้วเขาก็เอาเอกสารมาให้ดูค่ะว่า เราอะ
およそななひゃくメートル先、右方向入り口です。
จ่ายภาษีช้า ในที่นี้คือภาษีที่เป็นตัวเงินเกษียณนะคะ เขาเรียกว่าเนนคิน คืออะจ่ายครบเลยแหละ ครบทุกอย่างเลย แต่เช่นเขาให้จ่ายวันที่แบบอ่ะสามสิบใช่ไหมคะ จ่ายทุกสิ้นเดือนไงวันที่สามสิบ แต่มีอ่ะเป็นพวกขี้ลืม คือมันต้องเอาบิลนะคะไปจ่ายที่พวกเซเว่นเองใช่ไหมคะ เอาไปจ่ายวันที่สามเงี้ยค่ะ เขาก็ถือว่าเนี่ยมันช้าไปสามวัน เขาก็นับว่ามันแปลว่าช้านะ และเป็นแบบเนี้ยหลายเดือน เพราะว่าเป็นเป็นพวกแบบไม่ตรงอะค่ะ เป็นพวกแบบชอบลืมตลอดตลอด ช็อกมากคือแบบอ้าวก็นี่ก็จ่ายหมดแล้ว จ่ายช้าไปแบบไม่กี่วันวันสองวัน วันสองวันก็ในที่เขาเขียนวงกลมเขาบอกมันก็ไม่ได้ มันถือว่าเกินวันที่เขากำหนด โอ้ my god คือก็เลยช็อกกับเหตุผลมากคือแบบ เหตุผลเพราะจ่ายช้า โอ้โห สรุปว่าเขาเลยบอกว่าเราต้องนั่งเริ่มนับใหม่นะ แบบว่าไม่ให้ช้าเลยสักเดือนเป็นเวลาสองปี เอาละสิชีวิต อะไรกันเนี่ยทำไมต้องมานั่งเริ่มอะไรกับเหตุผลอย่างนี้ด้วย เนี่ยค่ะ ก็สรุปว่าไม่ผ่านเพราะเหตุผลว่าจ่ายช้าไปนิดนึงนะคะ แต่คือจ่ายครบหมดทุกอย่าง โอ้ยช็อกสุด
方向入り口です。
ๆ โอเคก็ไม่เป็นไรค่ะ
その先ひゃくメートルで料金所です。
เราก็อ่ะรอจ่ายให้ครบแล้วก็เดี๋ยวเรามายื่นใหม่นะคะ ประมาณเขาบอกว่าประมาณปีหน้าปีหน้า
まもなくろくばんトランプ右方向入り口です。
ไปปลายปีค่อยมายื่นใหม่
その先ひゃくメートルで料金所です。
มันจะได้ดูแบบตัวเลขสวยงามว่าแบบจ่ายครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ทำให้เราเสียเวลาเลยแต่ว่าคิดในแง่ดีว่าก็ทำให้เรามีเวลานั่งคิดในเรื่องของการลงทุนอพาร์ตเมนต์ต่อไปอ่ะ
自動車専用道路。よんキロメートル先、新鈴木ジャンク
ก็คือแผนการตอนนี้นะคะ
直進方向、宇都宮、宮
จะเคลียร์พวกบ้านให้เสร็จทั้งหมดก่อนสี่หลังก่อน
吉岡方面です。
แล้วก็ค่อยคิดว่าเราจะหาอพาร์ตเมนต์ยังไงต่อดี ถ้ามันมีอพาร์ตเมนต์ที่ดีโผล่มา ก็จะล องยื่นกู้ด้วยธนาคารที่เขาบอกว่า
前落合跡を受信しました。
คนต่างชาติที่ไม่มีเอ่อวีซ่าถาวรก็สามารถกู้ได้ เราก็จะไปยื่นธนาคารแบบนั้นแทน ซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้เงินดาวน์สูงกว่า
よん号東海東海道ジャンクション方面
หรือว่ามีเอ่อดอกเบี้ยสูงกว่าแต่ถ้ามันมีคอนมีแต่ถ้ามันมีอพาร์ตเมนต์ที่ดีจริง
広域順方渋滞に情報です。
ๆ ก็จะลองยื่นอันนั้นค่ะ
じゅういち号小牧線小牧ジャンクション付近
แต่ถ้าไม่มีก็รอไปจนกว่าเราจะ
通行堀出口付近
ได้วีซ่าถาวร สักปีหน้าก็พอดีพวก
いちキロの渋滞しています。
บ้านเช่าอะไรของเราน่าจะลงตัวแล้ว ก็สามารถยื่นเป็นแบบเหมือน portfolio ว่าเออเรามีบริษัทเรามีอย่างนี้นะ ก็อาจจะมีความน่าเชื่อถือขึ้นพอดีค่ะ ระหว่างนี้ก็คือทำให้บริษัทเราแบบ เออรายได้โอเค ผ่านตากรรมการอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พวกบ้านเช่าต่างๆ ให้มันแบบผ่านโอเคทั้งหมด แล้วก็ค่อยเตรียมตัวในการจะยื่นกู้อพาร์ตเมนต์ในปีต่อๆไปแล้วกันค่ะ
およそにキロメートル先、大須崎ジャンクション直進です。右側さんレーンにお進みください。
ก็ตามนี้ค่ะไม่ต้องเร่งรีบอ่ะ
混んでるんじゃないの？
กินข้าวเที่ยงกันที่ Bronco Billy ค่ะ เป็นร้านสเต็กนะคะ ให้หายช็อกค่ะ กินอาหารไปก่อน <laughs> น้ำนะคะ drink bar สองร้อยเยนค่ะ ก็ไม่แพงมากที่นี่ อันนี้คือเกลือที่ไปกินกับแฮมบาคุนะคะ เกลือนี้ค่ะ แบบอร่อยมาก ชอบเกลือนี้มากเลย ว่าจะซื้อไว้ที่บ้าน เนี่ยมันจะเป็นเกล็ดๆ เกล็ดใหญ่ๆคือคนญี่ปุ่นนี่คือแบบต้องกินสเต็กกับข้าวนะคะ เป็นเซตมา สองคนคนละเซตนะคะ ก็รวมๆแล้วรวมน้ำด้วยค่ะ สี่พันสามร้อยห้าสิบหก เยนค่ะ นี่ซื้อเกลือมาด้วยนะคะ เขาขายเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ เยนค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่มันเป็นยังไงล่ะเนี่ย แหม นึกว่าจะแบบมีของมีขวดมาให้ อ้าว เป็นถุงเลยจ้า มันจะเป็นแบบเกล็ดๆอะค่ะ แบบเนี้ยอร่อยมากเลย แต่ก็แพงนะคะเนี่ย แค่นี้เอง ห้าร้อย เยนเลยเหรอ กลับบ้านมาทำงานทำการกันต่อค่ะ หนูเอาไปใช้สิ
え
น้ำหมาไม่ได้ใช้
だからじゃあ、
เอาอยู่ไหนอะ ฮะ
あ、ほら、携帯見て。
อ่ะ อะไรนะ
で、Bluetooth。
บลูทูธเหรอ
本当は登録解除してないから、
อ้าวเหรอมามาหมาต้องทำเหรออ๋อโอเคโอเค
そっちにつながっちゃう。
คือยกอันนี้ให้เรโอไปใช้นะคะเรโอบอกขอหมูหูฟังหน่อยก็เลยให้ไปเลยเพราะตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
なんで運動してない
หนูก็ยังไม่แบบ <laughs> มาหมาไม่ได้ไปเดี๋ยวมันจะไปปั่นจักรยานแล้วไปออกกำลังกายในการปั่นจักรยานแทน
の？
อากาศเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วไปได้
GoPro 使うの？
ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะคะดูท้องฟ้าค่ะมืดแล้วก็อากาศคือเย็นสบายเลยค่ะตอนเนี้ยประมาณว่าแบบเอ๊ะอีกสักพักเราคงต้องเอาเสื้อแขนยาวออกมาใส่แล้วอะค่ะก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
You talk or listen close, there's just something about your voice. I think that every word you say to me is like poetry. I just want you for my own. It's really easy to tell that you're the best girl I've ever known. I'm not gonna waste this. I, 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 what you wanna do now? Should we head back to my place? I, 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 when you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. I, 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 what you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love?